สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตีลูกมวย Channel ครับ ยกที่ 6 ครับ การป้องกันแชมป์ WBA เอเชียรุ่น 118 ปอนด์แบนตัมเวทครับ ระหว่างดัง ลูกเจ้าพ่อโรงต้มหรือว่ายุทธพงษ์ทองดี เจ้าของตำแหน่งแชมป์ครับ ส่วนผู้ท้าชิงวันนี้ครับ เอฟโศรัมฉานาครับ นักชก อันตรายจากประเทศอินเดียครับ กำหนด 10 ยกครับ ยกนี้คู่นี้นี่เดินทางถึงยกที่ 6 ครับ เอาไฮไลท์มาให้ชมสั้นๆครับนี่ครับยกที่ 6 ผลงาน 5 ยกที่ผ่านมาก็ถือว่าคู่ขี้สูสีครับแต่ว่า ดังครับ เป็นฝ่ายที่ออกหมัดเข้าเป้ากว่าเหลิมเล็กๆครับ เนี่ยเดินทางถึงยกที่ 6 ครับต้องดูครับว่า สมลำสาราจะแก้เกมแก้สถานการณ์แบบไหนที่ โอ้ยฮุกซ้าย เนี่ยในอดีตที่ผ่านมานี่นักชกอินเดียคนนี้นี่เคยมาชกที่เมืองไทย1 ครั้งครับ ไฟนั้นนี่ สามารถเอาชนะสแตมสิทธิ์หมอเสงไปแบบสุดมันครับนี่ครับไม่ธรรมดาครับ เป็นโจทย์ไม่ง่ายของดังเลยครับการป้องกันแชมป์ไทย นี่ครับดูการออกหมัดออกสเต็ปเท้าครับของสมลำสานาครับ นี่ครับไม่ธรรมดา นี่ครับครึ่งทางของครึ่งหลังแล้วครับยกที่ 6โอ้ยหมัดขวา นี่ครับดัง นี่ครับเห็นได้ชัดครับว่าไฟนี้นี่สภาพร่างกายเนื้อตัวนี่ดีกว่า ทุกไฟตั้งแต่ที่ผมเคยดูดังมาแล้วไฟนี้นี่เนื้อตัวดีที่สุดครับนี่ครับ ปลายยกที่ 6
ระวังด้วยนะ ตายนะตายนะตายนะ
แล้วก็หมดยกที่ 6 แล้วพักให้น้ำสักครู่ มาต่อเกมบนเวทียกที่ 7 ครับ การป้องกันแชมป์ WBA เอเชียรุ่น 118 ปอนด์นะแบนตัมเวท
มีคู่บ้างนะแล้วก็เก็บจังหวะนะคู่บ้างนะแล้วเก็บเรานะ มันพยายามเล่นล่างเรานะ แยกไปแล้ว มันหน้าเยอะมันหน้าเยอะ
โอ้ยทำได้ดีครับชุดนี้ของดัง นี่ครับยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับดัง นี่ครับจิ้มลงท้อง นี่ครับเห็นอาวุธหมดแล้วครับดังแต่ก็ประมาทการตกหล่นไม่ได้ครับนี่ครับ อาวุธ ของ โสรัมฉานานี่ หนักแรงครับพร้อมปิดบัญชีได้ตลอดเวลา โอ้ยหมัดขวาของดัง เนี่ยแกโดนเยอะนะครับสมรัมฉานานี่แต่ว่า ด้วยสภาพร่างกายครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อม ว่าดีเยี่ยมครับนี่ครับ
แยกการด้วยนะแยกการด้วยนะ การด้วยนะการด้วยนะ มันหน้ามีไว้มันหน้ามีไว้มันหน้ามีไว้ มันหน้ามีไว้ เย็บตามกันเย็บตามกัน ขาหลายๆ การไม่ตกนะการไม่ตกนะมีมันตกนะ มันจะเขามากัดเย็บวันเย็บ ดักไป
เราต้องเรียนให้ผู้ชมได้ทราบอีกทีครับยกนี้เนี่ยเป็นยกที่7ครับ จังหวะ ดักต่อยของดังทำได้ดีครับหมดยกที่7ครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ มาตามมาต่อเกมที่ยกที่8ครับ ศึก The Fighter World Boxing ครับ ประจำวันเสาร์ที่4 กุมภาพันธ์ 2566 ครับคู่เปิดหัวรายการครับเป็นการป้องกันแชมป์ WBA เอเชียรุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ครับ ระหว่างดังลูกเจ้าพ่อโรงต้มหรือว่า ดังยุทธพงษ์ทองดีครับ เจ้าของตำแหน่งแชมป์ นักชกอินเดียครับเอฟโสรมันฉานาครับนักชกจากประเทศอินเดียผู้ท้าชิงครับ เดินทางมาถึงยกที่8ครับต้องดูครับเกมจะจบ แบบไหนครับจะยืดเยื้อไปถึงคะแนนหรือเปล่าครับ แต่ตามสายตาของผมตอนนี้ครับเดินทางมาถึงตรงนี้นี่ไม่น่า จะมีการปิดเกมครับ น่าจะ ต้องตัดสินด้วยใบคะแนนของกรรมการทั้ง3ท่านที่ให้คะแนนข้างล่างแล้วครับ
หน้านะหน้านะเยี่ยมหน้านะ ทำไป เราเรียกไปเราไม่เก่งเราไม่เก่งรีแลกไปรีแลกไปป้องป้องป้อง มือไม่ต้องด้วยรีแลกไป
แล้วก็หมดยกที่8ครับแต่พักกันนับสักครู่ มาตามกันต่ออันที่9ครับหรือว่ายกที่9
ตั้งตั้ง ตั้งตั้ง เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วเย็บตามันตึงกู ซ้ายนะซ้ายแล้วนะมันได้บิดมันดิ ขวาเปิดดิขวาบิดเปิดมา คุณจะว่าเราคุณจะว่าเรามันเดินอยู่แล้วไอ้มันเดินอยู่แล้ว มันเดินอยู่แล้วคุณจะว่าเรา ไปมันเดินอยู่แล้วคุณจะว่าเรา เฮ้ย แทงไปมันนั่งแทงไปแทงคุณจังหวะไว้มันเดินอยู่แล้ว แทงคุณจังหวะไว้รีแลกไปจังหวะเราจังหวะเราจังหวะเราจังหวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณจังหวะไว้คุณจังหวะไว้ ได้ เรียกไปเรียกไป ดึงฮุกตรงไปเลยดึงฮุกตรงเลย ฮุกตรงไปเลย เรียกไปเกมเราเกมเราเรียกไปสบายสบายดึงเข้ามาดึงเข้ามา แรกนั่นพอดิ้งไปดิ้งไป ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาโยกโยกเฮ้ย อะไรเรียกไปไปเฮ้ย เฮ้ยเรียกไปการด้วยการด้วยซ้ายซ้ายแทงทิ้งซ้ายแทงทิ้งไว้ซ้ายแทงทิ้งมือซ้ายมือซ้ายมือซ้าย มือซ้ายนะมือซ้ายนะ ซ้ายนะมันหน้านะมันหน้าแทงทิ้งไปดิ มันหน้าแทงไปแทงไปมันหน้าเยี่ยมแหละคุมเกมเราดึงไว้ดึงไว้ เยี่ยม ปัก เฮ้ย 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 ปัง มาดิไป เฮ้ยเฮ้ย ดูดูเฮ้ยเฮ้ย แทงหน้าแทงแทง แทงทิ้งไป การนะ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  เฮ้ย สวยสวยรีแลกไปรีแลกไป
ปลายยกที่9ครับตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ระวังเด้อระวังเด้อระวัง สวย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 
หมดยกที่9ครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ มาตามมาต่อยกที่10ครับ นอกต่อกี่ยก10อ๋อต่อ10ยกครับ นี่ครับยกสุดท้ายครับ
บังเลยบังเลยบังเลยเอ้ย ประมาณจังหวัด การตัดทองมาเนี่ย จังหวัดตัดตัดเฮ้ย เฮ้ย
ปลายยกที่9ครับตอนนี้
สวยสวยสวยบังเลยบังเลยบังเลยเอ้ย
หมดยกที่9ครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ มาตามมาต่อยกที่10ครับ นอกต่อกี่ยก10 อ๋อต่อ10ยกครับ นี่ครับยกสุดท้ายครับ
ประมาณจังหวัด การตัดทองมาเนี่ย จังหวัดตัดตัดเฮ้ย เฮ้ย การนะการนะการนะ เรียกไปเส้นเท้าแล้วว่ะเรียกไปเอ้ย ประมาทขึ้นเลยขึ้นเลย การด้วยด้วยด้วยเส้นเท้าด้วยเออ ตั้งตั้งตั้ง เฮ้ย ไปไปซ้ายอ่ะซ้ายนี่ปังนี่ซ้ายนี่ปังปัง เฮ้ยเฮ้ย เอาบ้างเอาบ้างออกบ้าง
ปลายยกสุดท้ายครับนี่ครับ
เออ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 ซ้ายเลยออกด้วย สั่งมัดแล้วเฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับนี่ครับสิ้นเสียงระฆังยกที่10ครับก็ ถือว่าต้องชื่นชมทั้งคู่ครับทำผลงานสู้กันได้สมศักดิ์ศรีครับ เดี๋ยวรอประกาศผลคะแนนชูมือเป็นทางการอีกครั้งครับว่าแชมป์จะอยู่ที่ไทยเหมือนเดิมหรือว่าจะเปลี่ยนเอวไปอยู่ที่อินเดีย รอสักครู่
กันครับและผู้ชนะก็คือ The winner one and only goes to red corner
ไม่มีปัญหาเป็นทางด้านจังลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ
ลูกเจ้าพ่อโรงต้มหรือยุทธพงศ์ทองดี
ว่ายุทธพงศ์ ทองดี
from Thailand
เป็นฝ่ายป้องกันแชมป์ WBA เชียรุ่น 118 ปอนด์ไปได้สำเร็จครับนี่ครับ
ป้องกันแชมป์สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญโปรโมเตอร์มวยโลกแห่งสยามบ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับคุณทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์และโปรโมเตอร์นิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์และมิสเตอร์เดฟรัชดาสครับ from Multi Pro Boxing Promotion
ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมเมื่อเราดาวผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากไลค์กด subscribe เพื่อเป็น กำลังใจให้ ทีมงานฝากไว้ด้วยครับ @ไลน์
ร่วมคาดเข็มขัดและแสดงความยินดีกับแชมป์ของเราครับป้องกันแชมป์สมัยที่ 2ได้สำเร็จ
มวยพักยก @TIFMUAY มวยพักยกติ๊บมวยครับระบบ auto ที่ดีที่สุดในเมืองไทยตอนนี้ครับฝากไว้ด้วยสวัสดีครับ
ทองดี